สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศตอน6 โมงเช้าแต่มันยังมืดอยู่ เตยล่าแล้วนะครับ เพราะว่าเดินวันนี้เดินทางไกลนะครับ 200 กว่าโลนะครับวันนี้ โอ้บ้านเขา
จากนี้ผู้อยู่ขอให้มีชัย ผู้ไปขอให้มีโชค ขอแฟนๆทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอพี่น้องทุกท่าน
บรรยากาศเต้ยลานะครับ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เฮ็ดงานขอให้เป็นเงิน
โอ้นะครับพี่น้องครับลงมาแล้ว
คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย หายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคา สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปิน
โอ้ โอ้
ขอกล่าวคำว่า
ย่อยย่ำยางใช่ไหม สุดยอดเลย
บ่แนวบ่ครับ เอาผู้ใดไปแล่นใหม่แล่นผู้ใด
ไปไหน
ผู้ใดไฟมาแบบ
แล่นไปขี่กับบ่ท่านมานี่ ลง
ไปขี่ทางไหนล่ะ
นี่ขางข้าไทยหน้าเกือบขี่ใส่ส่ง
เนื้อหัวขี่จะสูง
เกือบบ่ท่านเลย
เพราะว่าจะเสี้ยวเจ้าก็ยันเจ้า มีแห้งว่า
ข้างยายหนุ่ยหนึ่งเข่าหั่นแหล้วเนาะ
มันฝงใส่หัว
เกือบขี่ใส่ส่งยังว่าโอ๊ย
พ่อก็ว่าไป
อีหลีได้ลูก ความปวดขี่บ่เคยมีแห้งไผเด้
ปุ่ม
และ
ปุ่มเกงในเซ็ตคือไม่ให้หลอดอยู่อ่ะฮะ ปุ่มเกงในเซ็ตคือไม่ให้หลอดอยู่อ่ะ
บาสยูโรไปไหนไม่เห็นกันเลยนะวันนี้นะโอ้ ไม่เห็นกันเลย
เอาก็ตาคือเรื่องว่าพอขี้แต่จบ
หยุดเสาร์อาทิตย์ซื่อๆครับแม่
เกือบขี่ใส่ส่ง
ว่ามันหยอดมันหยอดมันหยอดมันใส่เข้ามาเกือบ
นี่เด้เต็มส่งอยู่นี่
เรื่องอย่างนี้
จับมือ
อย่ามาถอดเปลี่ยนเถอะตัวนี้ดิ
สวย ป้าก็สวยก็สวยแต่ว่า
สวยจะได้พอหนูขึ้นพิษสากแม่หนูว่าแม่เขาลำจำปาสีต้น
บ่
หนูกระถามเอ้า พอกันใช่แล้วหลองแล้วขึ้นหรอบ่ว่าบ่ได้ฟังเบิ่งมันเขินหยังกว่ามันง่วงนอน
เออ ยูโรไปกี่วันนี่
มาวันนี้วันเดียว
โอ้โหดแล้ว
ว่าพรุ่งนี้ก็ไปขึ้นรับเชิญ
รถเทิร์นที่ไหนอีก
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้ยมื้ออื่นกันอยู่เลยอีก
คณะอะไร
เป็นลำซิ่งของอันนี้ครับของ ลำชิ่ง
ชิงพรุ่งนี้ต้องไปลำ
จะเป็นรถแห่รอบเช้าและรอบบ่ายแล้วก็
โอ
โอ้ยปัง้มาก
เป็น
ปังแล้วปังแล้วเอาปัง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 สู้สู้ อย่างงี้แต่เสียงอันโอมคาถานเฮ้ย
เออ มาแล้วมาเตีย
แม่นละปะ
เสียงบ่ค่อยดีครับพ่อมื้อนี้มัน
บัตร
เอามันหมานมันหมานลูกมันหมานไป
มันจืดแห้ง
ปัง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 
หลานย่างต้องคุบกับปู้แม่พอ ปวดขี้แม่จะไปขี่ใส่ดอก พ่อหมู่บ้านเขาบอกว่า
อย่าไปขี่เด้อ
เข้าเจ้าขี่ค่ะ
ของยายหนุ่ย10กว่ากล่อง
เข้าเจ้าขี่ใส่ขางรถลาเมื่อวานนี่ เขาขี่ใส่ขางรถลา
ไอ้แก้ม ไอ้แก้มคือไปเร็วแต่ไปไส
เราเมื่อยแห้งเราเมื่อยปวดโตเราเมื่อยแบบว่า
กูบอกแล้วอย่าเล่นขอนแก่นมันไกลบ้าน
ข่อยบ่เคยเห็นแม่แก้มเมื่อยขนาดนี้เราเมื่อยแบบว่า ลุกบ่ขึ้นแหม
เทิงงานหลาดงานหลวงเนาะเทิงยกแข้งยกขานำโอ้ยเมื่อยเด้อกู
เราบ่เคยเห็นเราเมื่อยปานนี้เราก็เลยลา
อีหลีบ่
แล้วลา
ปาดมาเด้อคนเอ้ยเบียร์ถ่ายคลิป
สองมื้อ ค่าตั้งกล้องใหม่
โอ้ซื้อจักบาทน่ะ
ไอเอกซื้อมาเท่าใด500ก็เลยแล้วมันเลยจับเบิ่งว่าถ้าไปเตยลาอย่ามันหาย
อี นั่นน่ะไปไสวะป๊อปแปมไปไสวะคือบ่เห็นป๊อปแปมสู่
เมื่อนั้นมันเกือบตกข้อยก็
ฮะ
กลัวอยู่แล้วมันไผ
ป๊อปแปมบ่ขึ้นเตยลาแม่นบ่นี่
บ่เห็นเด้
ฮะ
เพราะว่าอยู่คนละฝั่งแหม
เออ ป๊อปแปมอยู่ไสป๊อปแปมเต้นป๊อปแปม เอา ป๊อปแปมอยู่ไสสู่ ป๊อปแปม เฮ็ดเต้นมันบ่ วิ่งไม้เหรอ วิ่งไม้เหรอ
วิ่งไม้อะไร
ป๊อปแปม เธอคือบ่เคยเตยล่ะ
ขึ้นตัว
เอาเขาคือบ่เห็น
ไปหลงลูก
เปอร์ออกมาแม่
ไปตื่นจะตามมาหา
เปอร์ออกมาเร็ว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  เร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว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  ออกมาออกมาออกมา ตาท่านนอนตาตูบหามเอ้ยแล้วก็จมว่าบ่ได้นอน โอ้ยไปไปไป อุ้ยหนาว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  ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุมคนนะครับ บรรยากาศบรรยากาศยามเช้าบรรยากาศบรรยากาศยามเช้า โอ้ยหนาวสุมือ หนาวทุกวัน ไม่เว้นวันหยุด หนาวทุกวัน
เปิดบ่ได้เปิดออกมาติดเหลืองเจ้า
ฮะเออ
เปิดออกติดเหลืองเจ้า
อันนี้ครัวครับ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ตอนเช้า เช้านี้ที่ วันนี้เราเต้ยลาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเดินทางไกลครับ 200 กว่ากิโลนะครับวันนี้ ไปแล้ว เมื่อแล้ว เมื่อแต่อัน ช่วงลำพู้นแม่นบ่
โอ้รถด่วนบขส โหด
แล้วเมื่อบ้านเนาะ
ไม่เรียนเนี่ยทางผมมานอนจริงครับนี่
แอดมินทำงานไหม
ทำงานไป เวลาผมบ่ายโมงบ่ายสาม
เอาติเอา
จังโลกจังโลก
ขายดีไหมอ่ะ ขายดีไหม
งานนี้เจ๊ง
เจ๊งเหรอ
งานไม่เจ๊งเจ๊งงานเดียว
วันนี้เจอกันเสลภูมิครับ เสลภูมินะครับผม แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้วคุณนะ อากาศหนาวมากครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศยามเช้า แสงแดดยามเช้า อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ